เศร้าใจคุณผู้ชม คือเดี๋ยวนี้มันจะมีคอนเทนต์ที่มีการโชว์กินน่ะ นึกออกใช่ไหม บ้านเราก็มีโชว์กิน กินตำปลาร้าอย่างเงี้ย ส้มตำอย่างเงี้ย หรือกินอะไรแบบที่มันแบบเยอะๆ แซ่บๆ โชว์กินเผ็ด โชว์กินแซ่บ โชว์กินมูมาม อย่างเงี้ยเขาจะเรียกรวมๆว่าม็อกบังค่ะ จะมีภาษานะ นี่เป็นแบบจุดเริ่มต้นมาจากเกาหลีใต้ จะมีภาษาเขาเรียกว่าเรียกว่าเอ่อยูทูบเบอร์สายม็อกบัง มันแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่มากินโชว์ผ่านทางโลกโซเชียลอะค่ะ จะเรียกรวมๆว่าสายม็อกบัง แล้วสายเนี้ยก็จะมีคอนเทนต์ของตัวเองแตกต่างกันไปเนาะ บางคนก็เน้นกินเยอะ จะเห็นนะว่าอย่างที่จีนเกาหลีใต้เนี่ยจะมีคอนเทนต์แบบเนี้ย เป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆอะเล็กๆบางๆเลยแต่กินจุมากเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม กินอะไรกันนักกันหนาเนี่ย แล้วก็กิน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 นะคะ จะมีสายกินจุ สายกินเผ็ด สายกินแซ่บ สายกินมูมมาม คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะคิดหาคอนเทนต์อะไรเพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้ชมได้เข้ามาติดตาม และเขาก็จะได้รายได้จากตรงนั้นด้วย คือไอ้คอนเทนต์แบบนี้ดิฉันคิดว่ามันเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นตั้งแต่ยุคโควิดมั้งเนาะ เพราะว่ายุคนั้นบ้านเมืองมันปิดหมดอะ แล้วคนก็เหงาอะ แล้วก็กินข้าวคนเดียวมันไม่แซ่บอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่เหงาเรากินข้าวเรามีเพื่อนไปด้วย แล้วก็หลังๆก็เริ่มมีคนที่มีมีคอนเทนต์ทำคอนเทนต์แบบนี้เยอะมากขึ้น แล้วก็มีรายได้จากตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอมีรายได้จากตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเกิดอะไรขึ้น คนที่ทำคอนเทนต์เหล่านี้ก็ต้องท้าทายตัวเองมากขึ้น challenge ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือสุขภาพร่างกายของเขาค่ะ เหตุการณ์เศร้านี้เกิดขึ้นกับ ติ๊กต็อกเกอร์ชาวตุรกีวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ชื่อว่าเอเฟจานคาวทูค่ะ เขาโด่งดังมากในตุรกีนะคะ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์สายม็อกบังเหมือนกัน สายกินจุนะคะ กินถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยกินปริมาณที่เยอะมากๆ แล้วก็มีคนเข้าไปดูอ่ะ คนชอบดูเขามากนะคะ จนกระทั่งมีคนติดตามในแพลตฟอร์ม TikTok ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คน โดยที่ผ่านมาเนี่ยพอเขากินไปเยอะๆมากๆ ก็ทำให้ เอ่อเขาเนี่ยป่วยนะคะ เอ่อ เอเฟจานคาวทูเนี่ยนะคะ เป็นชาวตุรกีได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เขาได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว เนื่องจากปัญหาสุขภาพที่เป็นผลขึ้นมาจากน้ำหนักเกิน ซึ่งมันเป็นผลพวงด่างชัดเจนจากการที่เขาทำคอนเทนต์กินแบบนี้นี่เลยนี่แหละค่ะ แล้วก็ประสบปัญหาอย่างมากในการหายใจ รวมไปถึงมีรอยช้ำต่างๆตามร่างกาย ซึ่งเกิดจากขนาดของตัวเขาเองที่ทำให้เกิดปัญหาในการขยับตัวหรือว่าการเคลื่อนไหวตัวนะคะ จากการที่ทำให้ เขามีปัญหาด้านสุขภาพแบบนี้เนี่ยก็ทำให้มีปัญหากับระบบหายใจด้วย และทำให้เขาจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา จึงทำให้ถึงขนาดที่ว่าในวันที่แม่ของเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะขยับเขยื้อนตัวไปงานศพแม่ได้นะคะ เพราะว่าปัญหาสุขภาพของตัวเขาเอง โดยคลิปวิดีโอคอนเทนต์ล่าสุดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ได้โพสต์บนเอ่อ YouTube เมื่อ แปด เดือนที่แล้ว แล้วก็ใน TikTok ด้วย ที่เขาได้โชว์การกินอาหารให้กับเหล่าผู้ติดตามเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้ว แล้ววันนั้นเขาก็ได้ประกาศกับเหล่าแฟนคลับของเขาว่าเขากำลังจะงดเค็มนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่กระบวนการควบคุมน้ำหนักแล้ว คือเรียกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วอะ มันจะต้องควบคุมน้ำหนักแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คลิปนั้นคือคลิปสุดท้ายค่ะ คลิปนั้นคือคลิปสุดท้าย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เอเฟจานก็อยู่ในภาวะนอนติดเตียงโดยสมบูรณ์นะคะ ในขณะที่ก็จะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ คอยมารักษาตัวเขาที่บ้าน เพราะว่าเขาไม่สามารถจะเคลื่อนไหวตัวเองได้ ในโพสต์สุดท้ายก่อนที่จะมีการประกาศว่าเขาเสียชีวิต เขาก็ได้มีการโพสต์รูปของเขาที่ได้ถ่ายรูปร่วมกับผู้ดูแล รวมถึงแม่ของเขาที่จากไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ทีนี้ เขาเนี่ยเป็นคนดัง พอเขาทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็เสียชีวิต การจากไปของเอเฟจานคาวทูถือว่าเป็นเคสสำคัญของประเทศตุรกีเลยค่ะ โดยรัฐบาลตุรกีนั้นก็เลยได้ถือโอกาสกับการเสียชีวิตของเขา เตือนเยาวชนทุกๆคนในประเทศถึงความอันตรายต่อคลิปวิดีโอคอนเทนต์แนวแบบนี้ค่ะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ในปัจจุบัน ล่าสุดประธานาธิบดีแห่งตุรกีนะคะ เรเจป ตอยิป เออร์โดกัน กำลังดำเนินการออกกฎหมายเพิ่มเติม เกี่ยวกับการจำกัดการใช้สื่อโซเชียลมีเดียสำหรับเยาวชนที่มีอายุ สิบหก ปีในประเทศตุรกีค่ะ ซึ่งเขาก็มองว่าคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดการอาจจะมีการทำตามนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบกับสุขภาพแบบนี้ เพราะว่าคลิปอย่างเงี้ยมันมีคนดู แล้วพอมันมีคนดูมันก็ทำให้คนที่ผลิตคอนเทนต์น่ะก็อยากจะทำแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องสรรหา การกินสรรหาวิธีการที่จะทำอย่างไรที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยให้รางวัลเขา แล้วเขาก็จะได้ได้เงินได้รายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตจากการกินแบบนี้ไม่ใช่มีแต่เอเฟจานคาวทูเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณย้อนข่าวกลับไปเนี่ยมีคนที่เสียชีวิตจากการทำคอนเทนต์แบบนี้อยู่หลายคนค่ะ เอาอีกสักคนหนึ่งกันละกัน คนนี้คนนี้เสียชีวิตเมื่อตอนปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมาสะท้อนให้ดูว่านี่คือผลพวงของคอนเทนต์แบบนี้ ที่อยากให้ทุกๆคนดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เป็นบทเรียนเตือนว่าใครคิดจะทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย เอาล่ะ คุณได้รายได้ดีก็จริง มีคนดูก็จริง มีคนติดตามคุณให้รางวัลคุณก็จริง แต่สุขภาพที่มันเสียไปเนี่ย หรือแม้แต่ชีวิตที่เสียไป มันเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ นี่คือพานเสี่ยวถิงค่ะ เป็นสาวชาวจีนนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเหมือนกัน แล้วที่เศร้ากว่านั้นก็คือว่าเธอเสียชีวิตต่อหน้าแฟนคลับ ในขณะที่กำลังไลฟ์กินอาหารอยู่แล้วเธอก็เสียชีวิตอยู่หน้าไลฟ์เลยค่ะ โอ้อันนี้โหดมากนะคะ โดยสาเหตุของการเสียชีวิตของเสี่ยวถิงเนี่ยมาจากการที่ร่างกายของเธอรับไม่ไหวจากการกินอาหารที่มากเกินไปค่ะ โดยหลังจากการชันสูตรศพเนี่ยนะคะก็พบว่ากระเพาะอาหารของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารที่ยังไม่ได้ย่อย แล้วก็กระเพาะมีรูปร่างที่ผิดรูปไปอย่างรุนแรงค่ะ พานเสี่ยวถิงเนี่ยเป็นอดีตพนักงานเสิร์ฟของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายกิน แล้วก็หลังจากที่เธอผันตัวเองมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสายนี้อย่างแบบเต็มอย่างอย่างเต็มที่เนี่ย เธอก็มีเงินมากขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม จนทำให้เธอตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ แล้วก็มาเช่าบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็ทำคอนเทนต์ สายม็อกบังแบบอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคอนเทนต์แบบนี้พ่อแม่ไม่เห็นด้วยแน่ มีคนเตือนเธอแต่เธอบอกว่าเธอไหว เธอโอเค เธอไปได้ ยิ่งคนดูมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งละเลยกับเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็พยายามจะสรรหาความท้าทายใหม่ๆ ที่สุดโต่งมากขึ้น เพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้ชมเข้ามาดูเธอมากขึ้นค่ะ และเมื่อพ่อแม่หรือผู้ชมบางคนบอกว่า เอ้ย น่าเป็นห่วงแล้วนะ หยุดเถอะ หยุดทำคอนเทนต์แบบนี้เถอะ การกินขนาดนี้อาจจะทำให้เธอตายได้นะ แต่เธอก็ตอบพวกเขาด้วยรอยยิ้มเสมอว่า ฉันโอเค ฉันไหว จนกระทั่ง น้ำหนักของเธอเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนแม้ถึงไปถึงกระทั่ง สามร้อย กิโลกรัมค่ะ คือปกติเธอไม่ใช่คนผอมนะคะ เธอเป็นคนที่มีน้ำหนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นแบบคนอ้วนปกติ แต่ว่าพอเธอทำคอนเทนต์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยน้ำหนักขึ้นไปถึง สามร้อย กิโลกรัม แต่เธอก็ยัง ไม่ลดนะคะ เธอก็ยังคงทำคอนเทนต์กินแบบนี้ต่อไปหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งล้มป่วยด้วยโรคเลือดออกในกระเพาะจากการกินอาหารมากเกินไปค่ะ แล้วก็หลังจากที่รักษาตัวจนหายดี สิ่งแรกที่เธอทำคืออะไรรู้ไหมคะ พอรักษาหายแล้ว สิ่งแรกที่ทำก็คือกลับมาไลฟ์กินอาหารให้คนดูเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนเสียชีวิต เธอก็หันมาใช้วิธีสุดโต่งมากขึ้น เพื่อเรียกคนดูให้มากยิ่งขึ้น เช่น คุณหูคอนเทนต์เขาโหดมากนะ กินต่อเนื่องไม่หยุดอย่างน้อย สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ไม่หยุดเลย และกินอาหารเกินกว่า สิบ กิโลกรัมในการไลฟ์แต่ละครั้งค่ะ จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว ร่างกายของเธอทนรับไม่ไหว ทำให้เธอเสียชีวิตในขณะที่กำลังไลฟ์ให้ผู้ชมดูอยู่ตรงนั้น คือเสียชีวิตสดๆต่อหน้าผู้ชมเลยนะคะ แม้สาเหตุการเสียชีวิตของเธอจะไม่ถูกเปิดเผยนะคะ แต่ก็มีการเปิดเผยจากสื่อว่า มีการชันสูตรพบว่าช่องท้องของเธอผิดรูป แล้วก็ในกระเพาะเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารที่ไม่ย่อยนี่แหละค่ะ การเสียชีวิตของพานเสี่ยวถิงถูกยกให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับเหล่าคอนเทนต์ม็อกบังทั้งหลายนะคะ ที่อย่างที่บอกแหละว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการที่มีคนมาชื่นชม กับการที่มีคนให้รางวัลเรา เรามีรายได้จากตรงนี้มากขึ้นก็จริง แต่สุขภาพที่เสียไปเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะคะ กับคอนเทนต์แบบนี้ คนที่เขาดู คนที่เขาเสพ คนที่เขาเอ่อให้รางวัลให้ดาวให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็อาจจะมี มันไม่ได้เกิดผลกระทบกับร่างกายของเขาอะค่ะนะ แต่ว่าเราเองต่างหากที่เราจะต้องพิจารณาว่าเอ๊ะแต่ละคอนเทนต์ที่เราทำไปเช่น บางคนอาจจะไม่ได้สายไปได้สายกินจุแบบนี้ บางคนมาในสายกินเผ็ดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กินพริกอะไรเข้าไป โดยที่แบบเราก็ไม่รู้ว่ากระเพาะไอ้ข้างในท้องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วกินแบบนี้บ่อยๆ ทุกวันทุกวันเนี่ยเกิดผลกระทบกับสุขภาพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรถึงตอนนี้อาจจะไม่เห็นแต่ระยะยาวเนี่ยจะเป็นหรือเปล่าคุ้มหรือไม่กับการที่ทำคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะเอออันนี้ก็มาเตือนนะคะ มาเตือนสำหรับสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทั้งหลายว่าในการทำคอนเทนต์แต่ละครั้งเนี่ยแต่ละคนคงอยากจะหาตัวตัวตนของตัวเองอะอยากจะได้คอนเทนต์ที่มีความแปลกใหม่โดดเด่น แต่ว่าคอนเทนต์เหล่านั้นต้องไม่ทำลายและทำร้ายตัวเอง อันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ